มีทุกรถนะฮะรถราคาหลักพัน
อยากได้อะไรเอาไปเลย
นะฮะ หลักหมื่น
ครับ
หลักแสน4x4 4ประตูนะครับ400,000
ครับ
กว่าบาท
หูถูกมากเลยนะ
นี่ขนาด X Series นะฮะตัวเตี้ยนี่
โหมากันหมดเลย
ยังราคาอยู่ 3 ต้นๆเอง
ครับ
S ตัว S 313อ้าวรอเลยเปิดอยู่29ราคาโอ้โหแบบ 200,000 GLS นะครับแสนกว่าบาทโคตรถูกเลยรถ
เท่าไหร่นะ ครับ มันจะ อุ้ยตัว GL เกียร์ธรรมดานะ GLX นะ
หรือจะเป็นตัวนี้นี่110,000
ครับเฮ้ย
เออโฟจริงด้วย
ของแท้ว่ะ
ออโต้โฟราคา 50,000 เหลือ 90,000 90,000 ตัวสูงแล้วราคา
อุ้ยถูกอ่ะ
8,000 อันนี้ 8,000 จริงๆ 8,000 เบ็ดเสร็จก็อยู่หมื่นกว่าบาท
โอ้
สวัสดีครับสวัสด
สวัสดีครับ สวัสีดีจ้า
ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์ประมูลครับ
ครับ ครับพี่
ง่ายๆใครๆก็ประมูลได้
ใครๆก็ประมูลได้ ครับ
พบกันอีกรถทั้งหมดนะครับมีทุกรถนะรถราคาหลักพัน
อยากได้อะไรเอาไปเลย
นะฮะ หลักหมื่น
ครับ
หลักแสน
หลักล้าน
หลักล้านก็มีโอ้โหทุกสภาพนะฮะผมบอกเลยรถที่ลูกค้าหากันเยอะมากเป็นตัว Rocco เป็นตัว Smart Cab นะนี่เห็นไหม
มาหมด ครับ ครับ ล็อกโคด้วยนะล็อกโคนะครับ อุ้ยหายากนะล็อกโคแคปแบบไม่ค่อยเจอนะ
นี่เห็นไหมเป็นรถเกรด B สวยๆนะฮะแม็กใหญ่ยางใหญ่เปิดเท่าไหร่เปิดอยู่29ราคาโอ้โหแบบโอ้โหนี่เห็นนี่
โอ้ได้ยาง AT ด้วยนะ มือหนึ่งมี7 กว่าเลยนะ
ทำไมมันถูกอย่างนี้นะครับเป็นแมนนวลนะครับยางปีอะไรปี 2022 ดอกยังนิ่มดอกยังเต็มแสดงว่ารถใช้น้อยมาก
ครับ ลายล้อก็สวยนะ
เห็นไหมบอกแล้ว 96,000 ปี
โอ้โห ไม่หลักหมื่น
18 ถือว่าวิ่งน้อยถือว่าวิ่งน้อยนะฮะวิ่งน้อยหน้าร้านขายอยู่
ครับ น้อยมากน้อยมาก ครับ
600,000 กว่านะครับโอ้โหราคาถูกกว่าครึ่งร้อนแดดนี่ลดราคา 8,000 อันนี้ 8,000 จริงๆ 8,000 เบ็ดเสร็จก็อยู่หมื่นกว่าบาทไม่มีชนหนักแชสซีเดิมๆนะฮะหน้าหลังซ้ายขวาเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องเครื่องนะครับนิดหน่อยนะครับ
โอ้ ครับ แต่นี้แจ้งมาลากเนาะก็ทำนิดหน่อยลองดู
มันพี่ว่าคงไม่หน่อยอะเบิร์ตแต่ว่าอาจจะพอสมควรแต่ว่าราคามันถูกหน้าร้านเป็นแสนอยู่แล้วเห็นไหมแสนต้นๆนะครับ
ก็ลองดูต้น โฟวิวจริงไหมเนี่ย
โฟ
โหราคา
จริงป่ะ
เฮ้ยแท้ว่ะพี่ต้นแท้ว่ะ
แท้เหรอ 50,000
เฮ้ย
เออโฟจริงด้วย
ของแท้ว่ะ
ออโต้โฟราคา 50,000 แล้วรถไม่มีชนด้วยนะ cab four นะครับตัว S ตัว S ตัว S
23เลยป่ะเนี่ย
S ตัว S 313 อย่างนี้ก็ถูกครับเดี๋ยวอันนี้มันดีเซลหรือเบนซินทำไมถูกจัง
เท่าไหร่นะ ดีเซลเปล่า
ดีเซลดีเซล GLS นะครับแสนกว่าบาทโคตรถูกเลยรถ
อุ้ยตัว GL เกียร์ธรรมดานะ GLX นะ
GLS ไง
อุ้ย
นี่ลดราคา
ถูกนะ
800,000 กว่านะตัวนี้หรือจะเป็นตัวนี้นี่110,000
ครับ
เบ็ดเสร็จก็อยู่ไม่เกิน
อ่ะ
150,000
ไฮแลนเดอร์ด้วยนะตัวนี้ไฮแลนเดอร์ด้วยนะครับ
นี่เลยอุ้ย
อันนี้เบนซินป่ะ
เบนซิน
ครับเป็น LPG นะจ๊ะมันจะเป็นตัวอินเตอร์นะครับรูระบายอินเตอร์
200,000 เดี๋ยวผมปรับก่อน
รีโวตอนเดียวครับ four wheel สีดำมีไหม
ดิโวตอนเดียว 4 wheel สีดำไม่มีครับ
โอ้โห รถหายากเลยสีดำอ่ะ
ใช่มันหายากพี่แล้วราคาสูงลิ่วเลยตอนนี้ในตลาดไม่ค่อยมีเลยอุ้ยเจอแล้วพี่แต่เขาถอนเขาเขียนว่าถอนให้ดูแล้วกันพี่มา
ครับ ครับอุ้ยได้คอกด้วยนะ
อย่าบอกเบนซินนะมันสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเบนซินมากเลยเบิร์ตตัวนี้
น่าจะเบนซินแล้วพี่
จริงปะ อ่ะเบนซินพี่จบข่าวเบนซินตัวนี้ได้อยู่ประมาณสัก
ครับ
2-3 หมื่นแหละตัวนี้แต่เขาถอนไปแล้วนี่ขนาด
จ้ะ
X Series นะฮะตัวเตี้ยนี่
โหมากันหมดเลย
ยังราคาอยู่3 ต้นๆเองหน้ากระจกเขียนว่าเกรดดีเห็นไหม
ครับ 1.9 ครับ
อ่ะเนี่ยดูที่เห็นตอนนี้น็อตยังไม่ขยับเลย
ใช่ครับ
แต่ทำไมเป็นเกรดดีดีเพราะอะไร
แก้มซ้ายมันมีอ่ะ มันมีด้านซ้ายมาเนี่ยช่วงนี้
ประตูซ้ายใช่ไหม เอ้ยอันนี้ไงพี่เจอละพี่เมื่อกี้ยังอยู่ไหมพี่คนเมื่อกี้หัวเดี่ยวดีเซลมาแล้วพี่
แชมป์ด้วย
อันนี้คอกสเตนเลสแท้เลยพี่เนี่ยผมเคาะดูรู้ไม่ได้ชุบหรอกเนี่ยเลสแท้น่าจะอยู่ประมาณแบบแสนหน่อยๆวีโก้แชมป์ตัว single cab 2.5 อ่ะมีแล้วนะพี่นะนี่เลยอ่ะ4x4 4ประตูนะครับก็อยู่ประมาณ
ครับ
400,000 กว่าบาท
หูถูกมากเลยนะ
ตัว E
เป็นเกียร์ธรรมดาจ้ะ
เกียร์ manual อ่ะเห็นไหม E พัดไฟ LED อยู่ตรงนี้โคมไฟโปรเจคเตอร์ LED Daytime
ครับ Daytime Running Light
อันนี้ถูกละ
ตัวนี้เบนซินป่ะ
เหลือ 90,000 90,000 ตัวสูงไททันพัดดีเซล
หูถูกอ่ะ
common rail พี่ไงเบนซินไม่มี common rail
ครับ DID
คิดจะซื้อรถมือสองนึกถึงสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้แหล่งต้นน้ำประมูลรถทุกประเภททุกสภาพทุกราคาที่คุณมองหาไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ราคาเริ่มต้นหลักพันรถยนต์เก๋งกระบะทุกราคาที่ถามหาและรถ10ล้อหางพ่วงหัวลากหรือรถบัสเน้นนำไปต่อยอดประกอบอาชีพสร้างรายได้อย่างมหาศาลการันตียอดขายกว่าหมื่นๆคันต่อปีมีสาขาทั่วประเทศประมูลง่ายๆทั้งหน้าลานและระบบออนไลน์มองหารถมือสองไว้ใช้งานไม่ต้องไปที่ไหนไกลสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้โทรเลย 02-119-7111 อย่าลืมโทรนะ